ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า นับตั้งแต่วันจันทร์ที่หกธันวาเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบสองธันวาคมนะ เป็นสัปดาห์ที่ดาวสองดวงทับลัคนาของคุณอยู่หนึ่งในนั้นคือดาวเสาร์สองคือดาวศุกร์ แล้วก็ดาว ศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยนะครับมาทับตำแหน่งตัวเอง ภาระเรื่องงานจะเยอะมากความรับผิดชอบจะเยอะมากหรือว่าเป็นช่วงที่เรานั้น นะครับต้องทุ่มเทให้กับงานหรืออะไรที่อยู่ตรงหน้าของเราเป็นพิเศษ นะครับแต่ว่าคุณก็จะทำได้อย่างดีนะแต่ก็เป็นสัปดาห์ที่เหนื่อยหน่อยนะครับ แล้วก็ชาวลัคนาราศีมังกรนะพุธเป็นวินาศระวังเรื่องคำพูดคำจาสักนิดหนึ่ง นะครับใครที่ทำงานที่ต้องติดต่อประสานงานกับคนเยอะๆต้องใช้ศิลปะในเรื่องคำพูดคำจา พยายามเลือกการใช้คำพูดให้ดีนิดหนึ่งนะครับพูดดีก็ดีพูดไม่ดีก็ส่งผลไม่ดีกับคุณเองคนก็จะมองคุณในแง่ลบหรือว่าแทนที่งานนี้เราจะดีลและสำเร็จก็กลับกลายเป็นไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยก็เกี่ยวกับคำพูดล้วนๆเพราะว่าพุธมันไปเป็นวินาศก็ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดสักหน่อยนะครับ อย่างไรก็ดีในเรื่องการเงินการทองของคุณนั้นถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับดาวที่ส่งผลดีในเรื่องการเงินของคุณนะครับยังเดินอออยู่ในตำแหน่งที่ดาวพฤหัสนะไปอยู่ในเรือนการเงินนั่นก็หมายความว่าการเงินยังคล่องตัวดีอยู่ สัปดาห์หน้านะการเงินจะขยับดีตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธของคุณสัปดาห์หน้าจำง่ายๆมีแค่วันพฤหัสวันเดียวที่ไม่ดีวันพฤหัสจะเป็นวันที่คุณหงุดหงิดวันพฤหัสจะเป็นวันที่คุณเอ่อ อารมณ์เสียวันพฤหัสจะเป็นวันที่คุณไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นัก นะครับนี่ก็เป็นอีกอะไรที่ทำให้ตัวคุณเองนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของ เอ่ออารมณ์ตัวเองนะครับในช่วงวันพฤหัสศุกร์สองวันนี้ นะแล้วก็พยายามอย่าไปสุงสิงอะไรกับใครมากใครมาขอความช่วยเหลืออะไรเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไม่จำเป็นต้องไปช่วยเขาทุกเรื่องนะครับโดยเฉพาะในช่วงวัน พฤหัสกับวันศุกร์นะ ส่วนเรื่องความรักนะครับดาวศุกร์ก็จริงๆแล้วดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนเอ่อปุตตะหมายถึงบุตรบริวารความรัก เรื่องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหัวใจนะมาทับลัคนาตัวเองจริงๆแล้วดาวศุกร์มันเป็นดาวความรักในตัวของมันเองด้วยก็เหมือนกับจะมีเรื่องรักเข้ามามาชอบพอกันแต่เหมือนกับมันยังไม่ถูกใจอ่ะเออเหมือนกับเขายังมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่ทำให้เราเองคนมังกรเป็นนิสัยเป็นคนแบบเนี้ยถ้าไม่คบมันก็คือไม่คบให้ได้แค่เพื่อนก็คือเพื่อน นะมันเป็นคนชัดเจนแบบนี้จริงๆก็ฉันใดก็ฉันนั้นน่ะคนที่มาชอบก็ยังไม่ถูกใจหมดคุณก็ดูดูไปก่อนแต่เอาเป็นว่าสุขทับรักเนี่ยก็มีเสน่ห์พอสมควรเลยชาวมังกรนะส่วนคนที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วระวังนิดนึงจะมีปากเสียงจุกจิกหรือทะเลาะกันไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับโชคดี
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี